สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนมาต้นพาพี่น้องมาเลาะแค่หนังมาต้น
หาจิ้งหรีดคือเก่าครับ
ไต้จิ้งหรีดคือเก่าจ้า มีเฮาสิมาหมายรอบ้านนี่พี่น้อง มันห้องเป็นเซลๆอยู่ มาไต่ย้ำใดก็ได้น้ำนั่นอยู่เนาะมาต้นเนาะ
ช่วงนี้ยังพอได้อยู่พี่น้องฝนบ่ทันตกหลาย
กับพ่อ จ้าไป ไต่จิ้งหรีดกันพี่น้อง
ไปคบน้ำกันพี่น้อง นี่แหละรอบ้านนี่แหละ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2567 พี่น้อง ค่ะลุ้นกันครับมันนี้สมานบ่
เสียงห้องเป็นเซล เสียงไผบ้า ใจ
พี่น้องจิ้งหรีดดำ ตัวแรกแห้งหมานแล้วเอ้า เกือบบ่ได้ จิ้งหรีดดำแม่ไข่พี่น้อง ดีดดำ ตัวผู้ กิโลน
ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ยังไข่อยู่เลย ยังไข่เต็มท้องอยู่เลย
เก็บกันเรื่อยๆพี่น้อง
เต้นไม่ไหวแล้วไข่เยอะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
มีอาวุธ ไม่ทัน
เขาขี้ไถแล้ว ฮะ น่าหลาย
เดี๋ยวฉันถึงดูน้ำต้นไว้นี่แหละ
พูดตัวหนึ่งสแตน
โอ้โหตัวนี้ ไข่เบ้อเริ่มเลยใช่ตัวนี้บ่ ดูดิ
จะไม่ใคร
ไข่ ใหญ่ๆ
ข้างยางรอบแรกเขายังไม่ออกบ่
ใช่ ดูนี่ก็
แต่ไม่ใคร ซ้ำจิ้งหรีดดำเลยกิโลเนาะตัวนี้ไม่ใคร ความใหญ่มัน หญ้าลายลีนี่หญ้า
ให้นางสองรอบสามรอบผมค่อยสิออกมา ไม่ได้ออกมาง่ายๆเลย
ตัวผู้ ไว้เถอะ พี่เหรอพี่น้อง สามเทื่อจังได้ ตัวนึง โอ้โอ้ เร็วมากเลย แนมเห็นมือป่ะ ไม่ไข่ นี่บ่ทัน ไม่ว่าซุกแล้ว หล่นไปแล้ว
เห็นแล้วบ่ตัวนึงเต็มไปดอก
อยู่นี่เอง
อันนี้ให้เสร็จให้สวยนะ
ตอนนี้ก็จะเลาะเมื่อละพี่น้อง ให้มาแบตบาต้นก็สิเบิดหรอ ครับรุ่นสรุปแต้มนั่นกันอยู่บ้านครับพี่น้อง
เลาะเมียแล้ว บ่แบดบ่ต้นบ่อยู่ใส่ บ่สู่ใส่แค่แต้มเลย ไปซ้ำหนึ่งพี่น้อง ไป
ไปเลาะเมื่อพี่น้อง
กุกเรือก่อน
บ้านแล้วพี่น้อง
พอแล้ว
สรุปแต้มกันเลย
ว้า ฮ้อนขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ของบ่าวต้นได้เก็บเต็มปลูกนี่ ได้อยู่เด้พี่น้องนี่ ปลูกนี่น่ะ
แบบจำเมื่อวาน แต่เมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
บ่
ไปชั่วโมงแล้วพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
นี่ นี่ได้เท่านี้ ดูลักษณะแล้วความหนัก หน่อยกว่าเมื่อวานนิดนึงพี่น้อง ได้อยู่พี่น้องได้พออยู่พอกินนี่ล่ะ
เกือบโลอยู่
เกือบแต่ว่าหน่อยกว่าเมื่อวานสาวแตนบ่ได้ทายให้เบิ่งสาวแตนไปซุมื้อซุมื้อนี่แหละ ย่านพี่น้องเบื่อ <laughs> คลิปนี้สาวแตนก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง คลิปไต่จิ้งหรีดสาวแตน สาวแตนก็ขอบคุณ FC สุขุสุขคนที่เขามารับชมคลิปสาวแตนบ่าวต้นนะจ้า คลิปนี้สาวแตนบ่าวต้นกับกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ
Good night เหมือนเดิมค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ แต่จิ้ง
ไม่แต่
จิโดนเนาะ
จิโดน
จิ้งหรีดดำบ่ค่อยเห็นปานใด
บ่จิ้งหรีดได้ประมาณ10กว่าตัวนี่แหละ นอกนั้นมีแต่จิ้งโลน